ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่พีทำอะไร
กำลังเปิดคอม
พี่พีททุกคนรอพี่พีทอยู่อ่ะ
เออเหรอ
ใช่
ได้ค่ะเดี๋ยว โอเคโอเค
แก
หรอ ทุกคนรอพี่พีทอยู่ละอ่ะเหรอ
โอเคโอเค
การแสดงว่ารู้เลย
ทุกคนเขียนเห็นไหมโหลแรงมาก
หรอ ทุกคนรอพี่พีทอยู่ละโอเคโอเค รู้เลยนะคะ โอเครู้เลยนะคะ
ฉันไม่ได้แกล้งทุกอย่างมันฟ้อง
รู้เลยนะคะ
โหลถูกมากเห็นปะ
เสียงเข้ม
พี่จุ๋มเหมือนไม่บุกพี่จุ๋มหน้าอะไรกลมๆนะฉันอ่านไม่ทันพี่คิวคือแบบ กำลังจะเปิดคอม รอเรื่องเสื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวรอก่อนนะวันสองวันนี้แหละ
การจะเปิดคอม
พี่พีทฟ้องมากวิ่งมาแล้วมาให้เขามาเคลียร์ฟ้องเขาเอง
กดรอพี่พีท หนูเงียบดีกว่าพอพี่พีทมาเขาจะเสพ moment คู่รัก เดี๋ยวคนรำคาญหนู
พี่พีท
หา
พี่พีทเมื่อกี้พี่พีทเสียงเข้มใส่ทุกคนได้ยินหมดเลยอ่ะ
หา ตอนไหน
อ่ะแล้วทำไมพี่พีทไม่เปิดกล้องอ่ะกล้องพังหรอ
อ๋อ
ทำไมพี่พีทไม่โชว์หน้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอลอง เออ
หนูเงียบละ เพราะเดี๋ยวคนจะอัดหน้าจอไป
พี่พีทพี่พีท เมื่อกี้พี่พีทเสียงเข้มมาเลยนะแล้วพอบอกว่าทุกคนรอพี่พีทอยู่พี่พีทก็ พอละละแค่
ไม่จริงเลยเมื่อกี้เขาเพิ่งช่วยหนูขายเสื้อนะ
มันเป็นเสื้อพี่พีทที่ค้างอยู่กับหนูโอเคปะ
ไม่มันเป็นเสื้อคู่กันมันเป็นเสื้อยี่ห้อหนูด้วย
อย่าว่าพี่พีทโนบิตะ มีคนถามด้วยนะว่าพี่พีทผมทรงพี่พีทอ่ะเขาเรียกว่าทรงผมอะไร จะไปให้แฟนตัด
เอาหนู <laughs> หนูรู้นี่ว่าเขาตัดเอง
ลูกบอล
แล้วแบบบางทีก็แหว่งด้วย
อย่าว่าพี่พีท คุณพลอยส่งหัวใจยิงธนูให้ไม่หยุดเลย
ขอบคุณครับ
พลอยมุก ชีวิตนี้พี่พีทเคยโกรธใครไหมคะ
<laughs> ถ้าโกรธคนแรกต้องโกรธหนูเลยจริง
คิวเราทำหน้าพร้อมกันเถอะ
ตลกอ่ะ
คนถามว่าไฟมาแล้วเหรอพี่พีท
ใช่เมื่อกี้ไฟดับจุดเทียนด้วย จริง
แบวปะ โรแมนติกปะ
ๆไม่แล้วแบบมีพัดลมอ่ะมีพัดลมอันใหญ่
ไม่โรแมนติกนะ
อันหนึ่ง ฮะ
จุดไฟอยู่ในห้องโรแมนติกนะ
ไม่มันร้อนอ่ะแล้วพอจุดเทียนมันก็ยิ่งร้อนอ่ะ
ฮอตฟิลตลอดเวลาเลย
ฮะ จริง
พี่คิวเขินใช่ไหมมีคนบอก เปล่าคิวบอกว่าไม่อยากพูด
ไม่พูดดีกว่า
กันแดดของหมดค่ะของหมด จริงฉันรู้สึกแบบโรแมนติกไหม
ถ้าอยากเดี๋ยวนะถ้าอยากให้ครบทีมต้องตามแม่หนูมาด้วย ตามแม่ลีมาหน่อย
คิวลองถามดิ คิวลองโทรดิ ไม่แต่อย่าเจอกันได้ไหมแค่อยู่ในช่องอย่างเงี้ยพอแต่อย่าเจอแบบ ตามแม่เลย moment นี้ก็จะไปหมดแล้วนะ จะเป็นเสียงแบบเต้นแล้วก็กระโดดโยกย้ายโยกย้ายใส่สะโพก
ไม่ไม่แล้ว
ย้าย
แม่
เมื่อกี้
ว่า
อ้าวโทรแล้วเหรอ
ไหนคะ
อะไรนะ
อยู่ไหนคะ
อยู่บ้าน
พี่พีคิดถึงชวนมาไลฟ์ใน TikTok ด้วยกัน
ที่ไหน
ที่ TikTok ไง
แม่เข้า TikTok พี่ฉันอะ
ที่ตรงไหน
แม่เข้า TikTok ไลฟ์พี่บุ๋มตอนนี้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่บุ๋มเชิญ
ก็แม่อยู่ข้างล่างเนี่ย
แม่ก็แค่เอา
ไม่ต้องขึ้นมา
ไม่ต้องขึ้นมาแม่เข้าแอปพลิเคชันอยู่คนละจอ
อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
ไม่รู้เข้ายังไง
แม่ก็เข้าแอป TikTok แล้วแม่เจอลูกไลฟ์แม่ก็กดไลค์เข้ามาในลูกเดี๋ยวลูกเชิญแม่ไง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> อุ้ยวางแล้วนะ
ไม่แล้วถ้าเข้ามาในห้องอะปวดหัวเลยนะ
วางแล้วนางวางแล้วเดี๋ยวนางจะเข้ามาแล้วแน่เลยหนูว่า
เข้ามาใน TikTok อะเดี๋ยวกดเชิญ เธอว่าแม่ขึ้นมาไหมทุกคน
ไหน หนูว่าขึ้นมาบนห้องเพราะว่าทำไม่เป็น
คิวพี่พีจะแซงคิวเราว่าเขามาแป๊บเดียวเองอะ
เอาก็เขาเป็นผู้ชายเนาะ
ไม่เกี่ยวเลย
เขาให้เหรียญหนูก็บุญและเอาพูดตรง
แล้วได้เหรียญมา เอาไปทำอะไรอ่ะ
ๆเอาไปเอาเงินออกมา
ไม่ถ้าไม่เป็นเงินมันก็จะเป็นเหมือนเอาเราอย่างที่หนูบอกว่าเวลาที่เราไลฟ์แล้วเราทำของขวัญให้เขาคืนนะอย่างหนูก็ทำของขวัญคืนให้
อุ้ยดูสิ อุ้ย อ๋อ แต่ว่าของขวัญมันกล่องละ3,000เลยอ่ะ อุ้ย คืออะไรอ่ะ
ใช่เหรอของคิวดูนี้ของคิวกล่องของขวัญ3,000จริงปะ
ถ้ามันกดไม่ได้อ่ะไม่
ทำยัง กดยังไงอะกล่องของขวัญน่ะ
กล่องสมบัติอะ กดตรงสามจุดข้างล่าง
เขาว่าของขวัญอะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
แล้วก็จะมีกล่องสมบัติอันที่สาม
สามจุดข้างล่างตรงไหนอะ
พี่พีทส่งคืนให้กบด่วน <laughs> ถามจริง
มันส่งมัน ไม่มีหนูไม่มีสามจุด
แม่อยู่ไหนตอนเนี้ย
มีเป็นรูป กล่องสมบัติอ่ะเห็นไหม คิวเห็นปะ
มีคำว่า ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะ3,000เอาเหรอ
ใช่ใช่เลยแจกให้ใครไม่ได้เลยมีอยู่ 74เหรียญ
ไม่มีอ่ะไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ต้องใช้กระจกกันเลยเหรอ
มาให้ดูมันไม่มีอ่ะ
ไม่แม่คือแกงหรือว่าอะไรอ่ะ
แม่ทำไม่เป็น
ก็แค่เข้าไลน์ฉันน่ะแม่หาไลน์ฉันไม่เจออีกดิ
นี่พี่พีเขามีเป็นหมื่นล้านแล้วค่ะเลิกส่งเหรียญค่ะ
บิวคิวมีเท่าไหร่10,000 บาท
หมื่นบาท
ไม่เกี่ยวเลย
ดูมาถึงได้625แล้ว เลิศเกิน
วิธีใหม่
ขอบคุณครับ
พี่พีมีน้องชายไหมพี่พีมีน้องสาว
ใช่ใช่มีน้องสาวครับ
มาดามจุ๋มมาสิละแม่ก็ไม่แน่นอนเหรอ
แล้วแจกเดี๋ยวนะแจ กเหรียญคืนให้ทุกคนยังไงนะ
จริงๆพี่พูดถูก
พี่พีไหนก็ไหนไหนพี่พี
อุ้ยหมอของขวัญ หมอ
พี่พีก็ต้องไอ้นี่แล้วพี่พีก็ต้อง สวัสดีนะคะ
หมอของขวัญเข้ามาด้วย
เมื่อกี้ปะ
เดี๋ยวหมอ นี่ไงเขาพิมพ์อยู่อ่ะนี่ไงหนูแว่กำลังมาสวัสดีนะคะ
ยินดีด้วยนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
พี่ พี่พีหมอบอกว่าจะเชิญพี่พีไปงานแต่งด้วยนะพี่พีจะมาไหม
ได้ครับ
ทำไม่เป็นหมอบอก เดี๋ยวหมอของขวัญจะไปทำไอ้นี่ด้วยนะคะ
ส่งลิงก์ให้แม่แม่เนี่ยยากสุด
ช็อตฟิล
พี่พีทหนุ่มขี้อาย แชร์ไลค์ให้แม่ลีแม่กดไลค์ฉันไม่เป็นหรอ
มีคนบอกว่ายินดีกับ follow พี่พีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ฉันว่าเขาเห็น แล้ว
เขาไม่เข้า
แม่ไม่มา
พี่พีมีแต่คนอะเวลาหนูไลฟ์มีแต่คนให้พี่หนูว่าเล่าเรื่องวันที่23 พฤษภาอะไรอะ
อ่ะ
จริง คิวแล้วคิวโทรหาแม่ใหม่แล้ว
โอเคโอเค บอกแล้วว่าให้พี่พีทำเวอร์ชัน uncut
ไม่เอางี้เดี๋ยวให้พี่พีโทรหาแม่แทนแล้วกัน อ๋อแล้วมีคนบอกว่าแม่เขียนคิวอยู่นึกออกปะ
แม่ไม่เห็นเข้าไลน์เลยอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอุ๊ย แรงเกิน อุ๊ย
นี่แหละท่าแท้
พี่หมอของขวัญบอกว่ากดติดตามพี่พีทยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นเหมือนกันครับ
พี่ หมอกับพี่พีทคือเล่นไม่เป็นเหมือน
ต้อง search ชื่อปะ แม่ลีเติมหน้าอยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวหนู ดูดิพี่พีทได้786เหรียญอุ้ยคนส่งเหรียญพี่พีทอย่างเยอะนี่เก็บเหรียญไปส่งให้ใครรู้ไหมพี่จุ่มค่ะ เขาบอกหวยพวกหล่อนถูกหล่อนส่งเหรียญไปให้เขาค่ะเขาจะได้มี
วันนี้พี่จุ๋มบอกหวยถูกอีกแล้วนะ
หรอ ให้น้องคิว
มีคนบอกว่าหมอกดที่หน้าพี่พีแล้วกดบวก แม่เติมหน้าเสร็จแล้วพี่พีก็จะขอไปทำงานพอดีสรุปจริงๆพี่พีห้ามไปนะได้ไหม
อ๋อ ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปแล้ว
ทานโทษนะคะมองพี่พีไปยิ้มไปค่ะ แม่
โอ้ย
เจ้าแม่จุ๋มพี่พีทแล้วแม่ไม่ขึ้นมาเลยแล้วพี่พีทเป็นคนบอกให้ชวนแม่พี่พีทจะไปคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาเห็นแม่หนูตอนไปร้องเพลงรายการน่าจะเมื่อวานปะ
พี่
ตลกอะ เหมือนที่ซ้อมเดะเลยนะ
รอแม่
ตรงคีย์ตามที่ซ้อมวันนั้นเลยนะ
มีคนบอกว่าพี่พีทโทรหาแม่ก่อน เธอไม่ใช่แม่หนูนะการตอนนี้กลายเป็นแม่พี่พีทแทนแล้วนะแล้วพวกเราหายตัวไปหมดแล้วนะ
หนูจำ คอฟฟี่ได้ปะคอฟฟี่
พวกเราจนมากแต่เติมเงินซื้อเหรียญส่งของขวัญให้คนที่รวยหมื่นล้าน
ขอบคุณครับ
พี่พี 1,000เหรียญแล้วอะ
ไม่ ไม่จะบอกว่า เมื่อกี้น้องเขาซื้อไอติม
ฉันแจกของ ไม่เธอรอเอากล่องของขวัญฉันเธอจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เผื่อเธอได้ของขวัญอ่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ยังเล่าไม่จบเลยเมื่อกี้
อ่ะ
น้องน้องก็ซื้อไอติมที่เป็นโยเกิร์ตมาใช่ปะ
อ่ะ เออ
ที่หมากินได้อะ แล้วคอฟฟี่มันกินไปทั้งไม้เลย ทั้งไม้ไอติมอ่ะ แล้วตอนนี้มีไม้ไอติมอยู่ในท้องมัน
ฮะ
แต่ก็เออไง
ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูก่อน
พวกเธอฟังนะสิ่งที่พี่พีชจะทำให้เธอพวกแบบเขารู้สึกดีได้แล้วก็ รู้สึกฟินได้คือพวกเธอไปใช้บริการเกษมราษฎร์ค่ะเหรียญเขาไม่ได้รู้สึกดีค่ะ
<laughs> ให้เรียน
ถูกไหม
ก็ดีเดี๋ยว
ทุกคนไปเช็คอินเกษมราษฎร์แล้วแท็กพี่พีชค่ะเขาจะฟินมาก
<laughs>
เขาหล่อนนะแต่เขาเป็นแฟนกบเข้าใจไหม
จริงๆ สมมติว่าทุกคนไปเกษมราษฎร์ใช่ไหมทุกคนก็เช็คอินแล้วพี่ทุกคนก็แท็กไอจีพี่พีทมาพีทดอทกลางเขาก็จะฟินมากเลย
อาจจะต้องไปหาสัตวแพทย์นะอะไรนะอาจจะต้องไปหาอะไร
มองผ่านบอกว่า World Medical คือดีเออ
ไหนอาจจะต้องไปหา อ่านไม่รู้เรื่องสาขาไหน พี่อยู่ไม่พี่ไม่แม่ไม่มาใช่ไหม ไม่เดี๋ยวพอแม่เติมหน้าเสร็จสมมติว่าแม่เติมหน้าก็เราก็บอกว่าแม่เราไปก่อนนะ ง่วงนอนแล้ว
มีไปเกษมราษฎร์พอพี่พีทว่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยเห็นไหมเขาฟินละ
ไม่เขาไม่ได้อ่านขอโทษนะมันปุ๊ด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 อย่างเงี้ย
เป็นลูกค้าเกษมราษฎร์รามค่ะ
หนูก็เป็นลูกค้าเกษมราษฎร์รามเหมือนกันนะ
อยากให้หนูเล่าเริ่มเลื่อนต้นอย่างอื่นจริงๆหนูกลัวหนูโดนโรงพยาบาลฟ้องพูดเลย
บ้าแต่ตอนพ่อหนูเขาดูแลดีมากเกษมราษฎร์รามคำแหงเพราะว่าหนูเป็นลูกค้าคนแรก
อย่าร้องไห้นะ
ตอน
ๆไม่ร้องไม่ร้อง
เดี๋ยวนะตอนที่หนูป่วยอ่ะ หนูผ่าตัดที่เกษมราษฎร์รามคำแหงนะ
ก็
ใช่หมอเยอะมากหมอดีมากแต่หมอไม่อยู่แล้วที่ผ่าตัดให้หนูอะ
หนูไปอยู่1 เดือนที่เกษมราษฎร์รามคำแหงวันนี้ทุกวันนี้เข้าไป อ้าวน้องคิวไอคิวทุกคนยังจำหนูได้เพราะไปอยู่หนึ่ง
ใช่หรอ
ใช่เซตเก่าๆที่ยังอยู่นะแบบผู้พยาบาลอ่ะ เขายังจำหนูได้อยู่เลยด้วยความที่ไปอยู่1 เดือนเต็มอ่ะ
ไม่อยู่
ขอบคุณครับ
ขอนแก่นจะมาตรวจที่เกษมราษฎร์ที่กรุงเทพเนี่ยนะ ไปอินเตอร์บางใหญ่มา ถ้าอินเตอร์น่าเจอแม่พีพีท แม่พีพีทเข้าอินเตอร์บ่อย
ไปตอนโควิดบริการดีมากเห็นไหมล่ะ
พี่พีทเขายิ้มให้ผมละ แม่
ขอบคุณครับ
ตัวเขาจากเล็กอยู่แล้วก็ฟีบเข้าไปหนักเลยเพราะว่าเขิน แม่ไม่มาแหละคิวพุ่งตรง
ไปจะไปแล้วนะ
ตอนนี้มีแต่คนเริ่มป่วยแล้วนะถ้าพี่พีทอยู่อีกนิดนึงอ่ะทุกคนป่วยหมดเลยนะ
นี่ไงนี่ไงรถโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เวียงจันทร์ย้ายน้องแฝดเห็นไหมเรื่องเคสน้องแฝดอ่ะ
เล่าวันนี้ขำๆเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว
เรื่องอีกใช่ไหม
เอ้ยไม่เอาดีกว่าอยากเล่าของขำอันนี้เล่าของขำได้ปะมันเป็นอะไรปะ
เล่าเลยตลก
อันนี้คือตลกมากพี่พีทคือทุกคนฟังนะอันนี้คือขำๆแล้วคุยกับคิวซึ่งคิวบอกว่าพรุ่งนี้หนูจะต้องไปไลฟ์กับอิงฟ้าใช่ไหม แล้วอิงฟ้ากับมิสแกนเนี่ยเขาก็จะมีรถแบบที่คิวบอกว่ามันจะมีรถตู้แบบใหญ่โตแล้วติดป้ายข้างๆว่าแบบมิสแกนแล้วก็จะอิงฟ้าก็จะลงมากันอย่างสวยๆฉันก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ไหมคิว เราก็ให้พี่พีทอะเอา ambulance มาให้เราเลยแล้วเขียนข้างๆว่า โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ แล้วฉันก็เดินลงมาแล้วเราชนะกว่าตรงที่อะไรรู้เปล่าเราเปิดบ่อมันเลยจ้า
แต่ มาคือพี่บุ๋มบอกว่าพรุ่งนี้ไปแล้วกับอิงฟ้าฉันเก่งนะด้วยความที่อิงฟ้ามีแฟนคลับเยอะหนูบอกว่าไม่หนูเจออิงฟ้าหลายครั้งแล้วแล้วหมอขวัญก็เคยจ้างอิงฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ตัวเองแล้วเขามายิ่งใหญ่พวกพี่ณวัฒน์ดูแลดีมากคือเขาจะลงรถตู้คนอารักขามาอย่างนี้ฉันก็ไม่ได้สิเดี๋ยวฉันขอ
ไป เออ
ambulance พี่พีท หนูบอกว่าก็ดีนะพี่บุ๋มแต่เรามาชนะอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมเรามีหวอ
พอตลกเลย
เราใหญ่กว่า ได้ไหมพวกนี้เอา ambulance ได้ไหม
อันนี้ขำๆนะเป็นการขำๆนะ
อันนี้ขำๆนะเหมือนเมาส์กับเมาส์กันเล่นแล้วก็นั่งขำกันเองอยู่สองคนแบบตลกอ่ะ
มันก็เกรงกันนึกออกป่ะฉันจะไม่พูดอะไรแบบฉันก็ไม่รู้ฉันก็เกรงๆอยู่อ่ะเพราะปกติอยู่ก็แค่คนรู้จักไง
ใช่นี่ก็บอกว่าอย่าไปพี่บุ๋มก็แบบอย่าไปอะไรมากนะ
ไม่แล้วตอนลงไม่ลงธรรมดานะ
รถ ฮะ
นั่งรถเข็นไป
รถคันเล็กๆหนูที่อยู่ในคลิปเอาขับไปไม่ได้เหรอคันนั้นน่ะ
นี่เราทำคอนเทนต์หรือว่าเราอะไรหรอ
น่ารักออกขับคันนั้นไปแล้วลง
แล้วทุกคนบอกว่าหาเปลงมาเดี๋ยวก่อนทุกคน
แล้วป้านันชิตาตกใจก็ว่าใครเป็นอะไร
ไม่แล้วคืออะไรก็คือสปอนเซอร์คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ส่งเขาประกวดกูตลกเลย
เอาจริงเหรอ
ผ่านไปนานมากจริงๆเราสวยแต่เราแปะเราสวยแต่เราแปลก ไม่ฉันต้องขายขำอย่างเดียวจริงๆลงจากวิวแชร์มาเลยที่ไหนปรึกษาเรื่องมีบุตรยากแนะนำ World Medical เพราะว่าฉันก็ไปฝากไข่ที่นั่น
เดี๋ยวรอคลิปหมอของขวัญเพราะว่าเขาว่าจะท้องอายุ40แต่เขาไม่อยากท้องเองเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้พี่พีชดูแล แล้วเดี๋ยวเขาจะทำคลิปด้วยว่าทำไมเราต้องไม่ผสมแบบจริงเราทำไมต้องแบบใช้ไข่ทำอะไรอย่างเงี้ยนางบอกเดี๋ยวจะทำให้ความรู้
อยากแปลกแตกต่างก็ตลกเลย
ได้นะ ถ้าอยากได้รถตู้ไปก็ บอก พี่ตูนได้
เอาไปจริงเหรอ
จริงๆแล้วแต่หนูเลย
แล้วหนูขอพยาบาลไปด้วยได้ปะ
เอาเร็ว
ได้ได้ หนูจะ
เร็วแล้วเวลาหน้าไลฟ์ปนัญชิตามันก็จะมีรถตู้มิสแกรนด์สีขาวกับรถพยาบาลเกษมแล้วมันเวอร์นะแล้วทำคอนเทนต์ TikTok ให้หน่อย
นี่ทำคอนเทนต์ TikTok ได้เลยนะ
มันเวอร์นะมันเวอร์เอาพี่พีต้องมารับแล้วพวกเนี้ยมันเวอร์
จริงเหรอแต่ว่าข้างในมันเป็นเตียงนะหนูนอนเตียงไปเลยไหม
พี่พีทหนูนั่งบ่อยมากเลยรถ ambulance น่ะ ตอนหนูอยู่ลาวหนูนั่งแต่รถ ambulance โอเคปะ
ไม่อีเขาตอนที่เล่าใน EP ล่าสุดอ่ะพี่พีก็ลืมไปแล้วว่าแต่ก่อนเคยเอารถพยาบาลมารับพี่บุ๋มใช่ไหมคะ
ใช่ลืม
นางลืมไปแล้วเห็นไหมหนูทำการบ้านมาดีหนูบอกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ลืมเพราะว่าหลัง
ไม่รถอะเอาไปได้แต่เราไม่ต้องเปิดหมอโอเคป่ะเขาจะด่าหัว
นางอะลืมไปแล้วว่าแต่ก่อนช่วงคบแรกๆแบบเดือนแรกๆเลยอะเอารถพยาบาลมารับหน้าบ้านทุกวัน
เรา
แรกๆจำได้จำได้แล้ว
ไม่ถ้าหนูเอาไปขอรถโรงพยาบาลไปหนูขอ พยาบาลที่ใส่ชุดอะไรนะ PPE อะลงไปด้วยได้ป่ะ
แล้วประเด็นคือพี่บุ๋มสายทุกวันพี่พีก็บอกว่าคิวเล่นพี่บุ๋มให้หน่อยรถตู้มารับหน้าบ้านแล้วเรื่องนี้ไม่ได้
ใช่ใช่
ต้องต
จำได้จำได้
รงเวลานะเพราะว่ารถพยาบาลเขามีธุระต้องทำอย่างอื่นแล้วมารับหน้าบ้านแล้วพี่บุ๋มสายทุกวันพี่พีก็จะโทรว่าตามพี่บุ๋มให้หน่อยรถพยาบาลมาหน้าบ้านแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อน อีฟก่อนมิสก็คือมิสแกนลงประตูข้างส่วนเราอ่ะลงประตูหลังมันจึงมากเพราะเราลง โอ๊ย ไม่ไหวอ่ะแล้วฉันเป็นมิสเกษมราษฎร์นะ
ตลกอ่ะ จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
เฮ้ยอย่ามึงแบนมึงนี่กำลังตลกเลยแม่ไม่มาแล้วเชื่อเถอะ
โอ้ย ใช่ใช่แม่ไม่มา
พี่โทรไปบอกแม่ก่อนว่าไม่มาแล้วนะ
เดี๋ยวจะเที่ยงคืนนะ
วันนั้นที่ตาแตก
จะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวจะได้นอนไง
ฝึกแนะนำตัวอ่ะ
ไปกันนะ
แก้บุ๋มนะ พี่จะไปแล้วอ่ะทุกคนอ่ะพี่พีก็ไปไปทุกคน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวดราม่าจริง ให้เขาไว้ไปรับคนป่วยเถอะ มิสแอมบูแลน
หาไม่ไหว
พี่พีนะไม่ได้ง่วงพี่พีต้องทำงานต่อแต่คนที่ง่วงคือฉันที่ตาเหนียวมากแล้วตอนนี้
ใช่ใช่เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมเช้าอีก ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ